แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน พี่น้องเกษตรกรชาวนาฟังด่วนเลยค่ะ ล่าสุดตอนนี้นะคะ ทะเบียนเกษตรกร สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนค่ะ ได้มีการส่งรายชื่อเกษตรกรทั้งหมดให้ทางธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกร ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน จังหวัดไหนบ้างจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินก่อน เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมไลฟ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน พี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคนกว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนสำหรับเกษตรกรชาวนาทราบหรือไม่คะว่าตอนนี้กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ ส่งรายชื่อทะเบียนเกษตรกรที่อยู่ในส่วนของกลุ่มเป้าหมาย รับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนทั่วประเทศค่ะ ส่งให้ทางธนาคารธกสนะคะ หรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาทแล้วค่ะคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้มีการประชุมบอร์ดธกสนะคะ โดยบอร์ดธกสจะมีการประชุมหารือเงื่อนไขหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา และตอนนี้มีการไฟเขียวมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาออกมาแล้วสำหรับพี่น้องเกษตรกรจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือก็คือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาท เพราะฉะนั้นฝากเตือนในเรื่องของการเช็คในเรื่องของทะเบียนเกษตรกร แล้วก็บัญชีรายชื่อของพี่น้องเกษตรกรให้ตรงกันนะคะ ข้อมูลทะเบียนเกษตรกรต้องตรงกัน แล้วก็ข้อมูลเกษตรกรสำหรับบัญชีเงินฝากต้องตรงกัน และที่สำคัญใครที่เป็นทายาทนะคะ คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตระหว่างการรับเงิน ก็ให้แจ้งกับทางธนาคารธกสหรือว่าเกษตรอำเภอโดยตรงเลยค่ะ เพื่อจะรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางรัฐบาล นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชม รับเงินจ่ายเงินแน่นอนค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ